สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเฮาก็มาแต่หาหมอ แต่หาหมอก็บ่ได้เรื่องซ้ำพี่น้องเอ้ย
มาแต่หาหมอ บ่ได้เรื่องแบบใดคือว่าบ่ได้เรื่องโอ้กินหมักตาลก่อนเด้อ
เอ้า บ่ได้เรื่องแล้ว ของบ่ได้ บ่ได้เอโก เพิ่นว่าท้องมันมันยังน้อยอยู่อันเอโกไปก็บ่เห็นดอกหมอว่าแนวนี้
อืม อยู่ไทยสามเดือนเขาก็ยังเห็นหูแล้ว
เลยว่า
อยู่ไทย
เอโกไปก็บ่เห็นดอก ก็เลยเอาแนวนั้นบ่ว่าซั่นแล้วก็ เพิ่นว่า เจ้าสวยอยากเอโกดุหลายว่าซั่น มันบ่ดีต่อเด็กน้อยเอาสี่เดือนน่ะได้ข่อยเอโกมาพัดตะมือผากท้องพุ่นว่ะ
เอาคือว่าในนั้น
อืม
ว่าในนั้นเขาอยากเอโกครับ
อืมว่าแนวนั้นเลยโอนเลย
มีคนห้ามบ่ เป็นหยังมากะมันก็เรื่องของสมมุติว่าเป็นหยังมานะเฮาก็เอาเป็นผู้อยากเอโกเองเนาะ
อืม
แม่นน่ะ ก็คือว่านั่น
เพิ่นบ่เอโกให้เอ้าแต่อันอยากเอโกก็เอ็กแหละ ว่าแนวนี้แหละ แล้วเราเลยถามว่าอายุครรภ์ข่อยนั่น
จะมาหยังหาไผถามเฮาอีกได้ ไปปะโลออกมาในห้องเขาก็มาหาค่อยๆว่ะเออ
อืม โอ้ยจักแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย
หมอ
อ่าเจ้าบ่มีใบเอโกแต่ก่อนค่ะมีเป็นหยังสิบ่มีบ่ข่อยเอโกพอแห้งแล้วว่าซั่นบอกกับหมอ
หมอคือบ่ให้บ่
อืม
อยู่มหาไซเฮาไปเอ็กโกเขาให้เด้ออ้น
เพิ่นละว่า อันอยู่ไสละใบเอโกเจ้าก็อยู่นำหมอแล้วหมอยึดไว้ว่าซั่นว่านี่นะ อยู่นำหมอนี่แหละหมอยึดไว้หมอบ่ให้ข้อยว่า แนวแนวนั้นแล้วเจ้าบ่จ่ายเงินว่าซั่นอ้าวบ่จ่ายแนวใดเอโกสามสิบพันข้อยจ่ายคักแน่ เอาเขาคือบ่ให้เจ้าซะบ่จักแล้วบ่จักนำแพทย์นำหมอแล้ว แพทย์หมอบ่ให้เอง
<coughs> แม่นล่ะ
อืม ข้อยสิเอาไว้เด้อใบเอโกนี่ว่าซั่นเอา แนวนั้นบ่ว่าซั่น เอาไว้ก็เอาไว้แล้วเอโกแต่ละเอโกนางลุงก็บ่เคยว่าหมอสิเอาไว้แนวนี้นะ นี่ก็เอาไว้ มื้อนี้เราบ่ได้เอโก หมอว่าว่าเอโกไปก็บ่เห็นดอกว่าซั่นบ่ต้องเอโกหมอว่าแนวนี้
หามเจ็ดแปดเดือนเอ็กโก
อืมเฮาผู้คนขายเขาก็เลยบ่จักแนว ว่าแนวนั้นน่ะก็บ่จักแล้ว กินข้าวพี่น้องมาเนี่ย
แต่อยากเอ็กก็เอ็กแหละว่ะ
หิวข้าวจนตาลายแล้วนี่
ก็เฮาเสนอไปแล้วว่าอยากเอ็กโกพี่น้อง
อืม
ว่าเจ้าเอ็กโกไปกะ มันบ่เห็นดอกมันยังน้อยมันบ่ฮู้ดอก
บ่เห็นดอก
บ่เห็นดอกตอบไปในนี้ อันอ้าวเขาเจ้าอยากเอ็กซะบ่เจ้าอยากเอ็กก็เอ็กแหละว่า ก็จะเสนอไปแต่ตอนแรก ก็อะไรหมอ
ต้มไก่พี่น้อง เจียวกะปิหมักม่วงสุก หมักจาน
แซ่บต้มไก่อ้นใหญ่ต้มเลยพี่น้องเด้อ ต้มให้น้องลุงผู้ใหญ่กินพร้อม
ก็บอกเพิ่นว่าข้อยรู้สึกว่าเครื่องๆเจ็บๆเบิดท้องยามกลางคืนน่ะจักเป็นหยังว่าซั่น เจ้าก็อย่าเฮ็ดเวียกแหละว่าซั่นหมอทานหมอเว้านะเจ้าก็เฮ็ดเวียกแหละเจ้าฮู้อยู่ถือผ้าเจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดแหละบ่ต้องเฮ็ดหยังว่าซั่น ว่าแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายแล้ววะ ข้อยก็เฮ็ดอยู่หั้นแหล้วว่าเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนำเรือนหั้นแหล้วว่ะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนี่แหล้วว่ะ เจ้าก็บ่ต้องเฮ็ดแล้วว่าซั่น
เขาเบิ่งสภาพเฮาบ่มีเงิน
อือ
ก็คือเงินหรอก
แล้วก็ว่าเท่าแหละ
เบิ่งแล้วเขาเขาเบิ่งหัวตีนเลยนะ
คนบ่มีเงินเนาะ เออบ่สนใจเอ้าถ้าเอื้อเว้า เออเอโกแล้ว แม่นแล้วเจ้าบ่จ่ายเงินค่าเอโกว่าจั่งซี้แหละ บ่ให้เอื้อยค่ะ
เขาจะ เบิ่งสภาพเฮาคือสิบ่มีเงิน
อือ เจ้าบ่จ่ายเงินค่าเอโกเขาก็บ่ให้เจ้าแล้วว่าซั่นอ้าวเป็นหยังข้อยสิบ่จ่ายบ่ไปเบิ่งกล้องวงจรเบิ่งแหละ อือ เว้านั่นก็เว้าแหละพยาบาลพี่น้องเอ้ย หมอผู้ตรวจท้องหั่น จักไปไสบ่เห็นมื้อนี้ พู้นแหละเดือนหกวันที่ยี่สิบสี่พู้นบัดนี้
เดี๋ยวโทรวันที่สิบสี่จะไปตรวจ
อือพอดีวันเกิดอัน นางลุง
บอก
เดือนหกวันที่ยี่สิบสี่ไปอีกเทื่อหนึ่ง หมอว่าบ่ม่วนบ่ม่วนพี่น้องเอ้ยกับคนไข้เว้ากระจกกระจก
ไม่อยากไปเนาะของหมอค่ะ
อือ โอ้ยแขะบ่อยากไป เขาเว้าบ่ม่วน เขาเว้าแบบบ่เทคแคร์ คนไข้หั้นนะพี่น้อง มาหยังนี่ว่าซั่น อือเขาจะขึ้นไป
บอก
ย่างเข้าไปหั่นนะ เอ้าก็มาตรวจท้องตรวจครรภ์นี่แหล้ว <laughs> ยื่นใบให้เพิ่นเนาะ แล้วก็วัดความดันเนาะ พู้นเขาไปถ่ายในห้องพู้น <laughs> ผัวบ่เซิงให้บ่
อยู่ไทยเฉย
อืมเกินว่า พี่น้องเอ้ย พู้นถ่ายในห้องพู้นเขาไปถ่ายในห้องเฮิงเติบ <laughs> ปะโลออกมาเจ้าของบ่มีใบเข้ามานะโอ้ย
บอก
บ่มีคนเลย <laughs> ในห้องค่ะว่ะ บ่มีหมอใดว่าซั่น บ่เพิ่นว่า บ่มีไผเลยบ่บ่มี ออกมาเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดเองบัดนี้
เนาะ
อืม เข้ามาเฮ็ดเอง เจ้าบ่จื้อแล้ววะมื้อเจ้าอัน เบิดประจำเดือนน่ะอ้าวเขาก็ถามตั้งแต่เดือน มื้อแรกเขาไปผากพู้นแล้วว่ะ เจ้าบ่มีใบเอโกเนาะเพิ่นก็บอกเป็นใบเอโกเหรอ บ่มีแล้วบ่ทานหมอยึดไว้ ตายโลดบ่เกิดลูกนี่ บ่มีเงินนะเขาบ่ได้เบิ่งเลยแหละพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละ
อืม บ่ได้เบิ่งแท้ๆ
อยู่ไทยเขาเบิ่งก่อนนะ
เขาเบิ่งก่อนจังจ่ายเงินอยู่ไทยน่ะ
อืม
ต่างกันเลยพี่น้องเอ้ย ประเทศเฮาใส่ทองแต่งตัวดีๆใส่ผ้าสิ้นหมอกสิ้นไหมขึ้นไปอ่ะ มาเฮ็ดหยังน้อเจ้ามาเฮ็ดหยัง
ขี่รถสี่ประตูไปนะ
อืม มีรถสี่ประตูแน่ แนะนำดีดีนั่นเยอะนั่นนี่เยอะ อืมเลยมาคน เป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินนะตาย ไปโรงหมอค่ะ ต้องจ่ายเงินก่อน ก่อนสิเฮ็ดหยังเบิด บ่จ่ายเขาก็บ่เฮ็ดให้เจ้า ย้านบ่มีเงินจ่าย ตามที่ต่างจากไปหาหมออยู่ไทย ตรวจเฮาแล้วเบิด ตรวจเลือดตรวจเหนียวตรวจนั่นตรวจนี่หมายถึงหั้นนะ ตอนเฮ็ดงาน เขาจะมาคิดเงินนำหลัง อันนี้เก็บเงินก่อนอยู่ลาวนะ ไทยจะมาไล่ขายยาอยู่ไทยสิเป็นอันนั้น เนาะ เอายาไปกิน ไปคิดเงินเลย บ่ได้ จะต้องไปจ่ายเงินค่ายาซะก่อนเขาจะมา มาเบิ่งบิลยามีหยังแน่
สบายอยู่ไทยไปฮอดจุดบอนคลินิกแล้วพี่น้องเลย เรียนคลินิกคลินิกดังคลินิกหูคลินิกปาก
อืมมีเบิด
อืม
บ้านเฮาบ่มี
คลินิกหัวใจ
คันแม่นด่านเปิดนั่นสิไปเกิดอยู่ไทยพู้นแหละ
คลินิกฟัน
ภาคก็สิไปไทยผู้สิไปผากอยู่มุกพู้น บ่ติเขาแม่ม่านถือพาส่วนมากเขามักไป มุกดาหารไปอินเตอร์ แพงก็อย่ามันเขาดูแล เนาะอ้น
อืม
อืม อันนี้บ่ดูแล ล่ำเฮาอีกเบิ่งเฮาอีก โอ้ตายแล้ว มันเว้าดอกพี่น้องเอ้ย ไผบ่มาแล้วสิบ่ฮู้ โรงหมอนี่ ย้านบ่มีเงินจ่ายเพิ่น เฮาก็คือปกติอยู่นะ คือสิบ่อัน ถูกปานนั้นดอกหวะ สิบ่มีเงินฮอดจ่ายค่าเอโก
เป็นงวดเป็นหยังไงอยู่เนาะค่ะ หมอคือของ เราบริจาคคือกัน
บ่เอโกให้เฮา
พอบริจาคเขาเอาเข้าสร้างห้องหมอไว้ มันเขาจะออกมาใส่ได้เขาก็กักไว้ได้ของไปบริจาค
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาแล้ว เอาอย่างเก่งเขาออกมาอันเดียวเท่านั้น
แทนที่เอาไว้เอาออกมาใส่หลายๆคัน
บ่แม่นได้คือว่าว่าเออไปบริจาคแล้วเขาสิเอามาใส่ใส่จ่ายสุรุ่มสุร่ายห้องหมอ
เลี้ยงไว้โลดเนาะ
อืมบ่แม่นได้เขาเอาเขา กักเขาสร้างไว้ได้ อยู่ห้องหมอน่ะ
เขาก็ย้านมันเพมันพัง ว่าคนเจ็บคนไข้ก็บ่ได้หลายเนาะ
อ๋อมันมันร้อนคุณหล่นลงหมอ
อือฮึ ต้องเอามาเลี้ยงไว้หน้าห้องหมอเนาะ เผื่อห้องเจ็บคน
อืม มันบอกอยู่ไทยค่ะ
เจ็บคนไข้
เรียกไว้เลยอยู่ไทย
มันแล้วมันต่างกันโอ้เอ้ย
มีคนเจ็บมาแล้วสุกไปใส่โลดพี่น้องเลย อยู่ไทยแล่นใส่โลดอยู่ไทยค่ะ
แล่นใส่โลดได้ ชื่นชมอยู่หมออยู่ไทยพี่น้องเอ้ย มันเว้า ดูแลเฮายังมาถามเฮา อย่างนี้นี่ฮะ เงินยืนให้เพิ่นเออกินน้ำกินในเถอะ มาถามอยู่ นั่งเล่นแชทเฉย อ๋อ
มีเสียงโทรศัพท์ดังฟ้าออกมาติ
โอ้ย อืม
อยากมองทางลาว
แพะยังล่ะเปิดไปไว้เยอะด่านเด้อ ที่ไปเกิดอยู่มุกดาหาร ลาไปก่อนแล้วพี่น้อง ชมพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหมอโอ้ยตาย ขอโทษขออภัยนำพี่น้องทุกคนทุกคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นที่มารับชมเลยจ้า บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายลาไปก่อนพี่น้อง